สวัสดีครับ ปู่ฤาษี
อ้าวมาจั่งใดคือพากันมามืดมาค่ำแท้
โอ้ยมาเหมือนมาคำเลขปูเขาสามตัวว่าจักติเนี่ยปู
บ่แหล้วแม่นบ่
โอ้ย เขาสามตัวแล้วเนาะ
เอา
สอกอสอเนาะเลขมันออก
เอา
อ่าเก้าศูนย์สามเนี่ย
แม่นติ
เลขน่ะ แต่ว่าที่ปูเขียนให้มือนั่นน่ะ ที่ปูบอกมือนั่นน่ะปูบอกอ่าสามเก้าศูนย์มันถือสามตัวตัวที่น่ะคันผู้เอาเป็นหกประตูได้ตรงๆเลย
อืม อืม นั่น
นั่นตัวว่าแท้สอจอนี่แห้งเขาคักสอจอ
ขอจอติ
ให้เลขล่างสอจอน่ะ มันออกเก้าเก้าที่ปูเลขน่ะถือคักแต่ที่ถือจังคักคือหยังนี่
นั่น
อืม
อืม
จังว่าโอ้ยจังว่ากับว่ามาตาม FC เพิ่นบอกว่าตามปูอีกแน่เด้อตามปู่ฤาษีเนี่ยเพิ่นคือให้คักแน่แท้สามตัวแตกนี่ว่าซั่นดอกว่า
อื ม อืม เอาตั่ว
บัดนี้ว่าเพิ่นเลขเพิ่นเบอร์นี่โดยส่วนมากปู่สิได้มื้อใดล่ะปู่โดยส่วนมากน่ะยามได้เลขสิได้มื้อใดเพิ่นสิมาวันพระบ่ฮือจังใดจังซี่นะปู่
ก็ ก็หลังวันพระไปแหน่
ฮือฮือบ่แน่นอนลางเทื่อแล้วแต่มื้อเพิ่นสิมาบ่ฮือจังใด
อือ ลางเทื่อก็ แม่นส่วนมากจะหลังวันพระไปพู้นล่ะ
หลังวันพระไปแม่นบ่หลังเลขออกไปจังซี่บ่
แม่นแม่น ภูมิเพิ่นสิมาบอกมากล่าวตั่ว
อืมครับผม
อืม
หลังหลังวันพระพุ่นล่ะผมก็สิได้มาหาปู่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ค่อยเข้ามาใหม่
ครับนั่นล่ะ FC เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าไปตามฤาษีแหน่เด้อพอดีเลขออกที่แรกยังบ่รู้จักนี่ว่าเลขปู่ฤาษีเขา
อืม อืม อ๋อก็ดีใจนำผู้เขาเจ้ามีโชคมีชัยเนาะ
พูดแล้วนะเนาะความหมายผู้ได้ก็ได้อยู่เดิปู่เพิ่นได้อยู่เพิ่นได้โตดเพิ่นว่า
อืม อืม
ได้น้ำฤาษีได้อยู่ว่าซั่น
เอาเอา
อืมพอได้เฮ็ดได้สร้างนำว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็บอกว่าเออเดี๋ยวสิเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างศาลาสร้างอ่าอิหยังก็ปู่สร้างหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมว่าซั่นบ่
แม่นนั่นแหล้ว
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าไปตามใบในเด้อคาเทียเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันว่าซั่นดอกโอ้ให้งวดแรกเข้าโป้งเลยเนาะที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ปู่ก็ให้มาตลอดบ่เลข
ให้มาตลอดเนาะ
ให้มาตลอด
แม่น
ตั้งแต่อยู่ภูเขากล้วยพุ่นก็ให้มาตลอด
ก็ให้อยู่ให้จั่งซี้ล่ะก็เคยให้ได้
ให้เป็นปัญหาจังเสีย
ปัญหาจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยก็ใครอยู่งวดนี้ปู่ให้เป็นปัญหาแล้วก็ปู่ให้อันนั้นนำใส่ใส่ละเลขปู่เอามาโชว์เนี่ย
อืม อืม
อืมสกสเนาะ
สกสว่ามันท่อกับสอบ่ปู
ธกสนี่เป็นจะเป็นหนี้ตืมธกส
ธ.ก. ส.เป็นหนี้
บินนี่น้องใจบุญสีพร้อม
ใครอยู่ปู่ให้เป็นสกส
เพิ่นเอาเลขให้ มันติดน่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดเดี๋ยวผมโชว์ให้พ่อพี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยกันนี่เด้อ นี่เด้อพ่อพี่น้องครับ ผมหลักฐานท่านผู้ใดมีโอกาสได้เบิ่งคลิปปู่ฤาษีสิได้รู้ว่าผมอ่าเพิ่นให้ตัวนี้อีหลีอืมผมมาถ่ายทำเพิ่นก็ให้ตัวนี้อีหลี
เข้าไปกอดูได้
ครับผมเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าได้เด้อปฏิว่า โอ้ยเลขออกแล้วจะแม่นพากันเก่งเนาะพากันถือกเนาะปฏิว่าลางคนเพิ่นด่ามานะแต่ที่จริงแล้ว ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คือสิเข้าใจครับผมคือสิรู้เรื่องเบิดอยู่ทุกผู้ทุกคนอยู่ดอก ว่าปู่ฤาษีเพิ่นให้ตัวนี้
อืมก็สิทำได้สร้างนำกันตั่วบัด
อ่า สร้างแล้วปู่เอ้ย
เลขล่างจอจอตัวเก่า
อืม ครับผมนี่แหละเงินก็สิได้ฮู้ตัวอ้าวบ่เป็นหยังดอก FC เพิ่นได้เบิ่งอยู่บ่น่าสินั่นดอกบ่น่าสิ
FC ก็เมนหลายอยู่
คอมเมนต์หลายลางคนก็ถูกนำฮอดสามตัวตรงพุ่นน่ะ
อืม พู้นน่ะ
เออเพิ่นสับตำแหน่งเอาจังซี้นะ
อืมเออเพิ่นเก่งอยู่ดอกเพิ่นฉลาดปราดเปรื่องอยู่ดอกติ
ผู้เพิ่นนั่นติ
แม่น
ผู้เพิ่นผมก็ยังเว้าแล้วผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นฉลาดเพิ่นเบิ่งจังซี่เพิ่นก็รู้จัก
อืมเพิ่นรู้แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งนี่เพิ่น
เป็นฮอดประตูแล้วแหละ
เพิ่นเป็นนั่นที่ปู่ เพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นผู้คำนวณเลขเพิ่นรู้เพิ่นมีสไตล์การคัดว่าเออเลขศูนย์บ่อยู่หน่วย เลขศูนย์บ่อยู่สิบเลขศูนย์บ่อยู่นี่เพิ่นก็มาสลับเอาจังซี่นะเพิ่นก็เลยถือเป็นสามตัวตรงจังซี่ก็มี
อืม โอ
แต่ว่าเพิ่นผมซื้อผมก็ซื้อแบบนี้โลดแหล้ว390ซี่แหละได้ก็ได้แต่โต๊ดล่ะได้บ่ได้หลายดอก
้ อืมก็ดีใจนำดีใจนำ
ได้เพราะ อืมพอได้กินได้ทานเนี่ย
ดีแล้ว
อืมบัดนี้ปู่สิได้อยู่บอกอีกหลายงวดบ่บัดนี้ปู่นิมนต์ไว้ก่อนเด้ออย่าฟ้าวหนีเด้ออย่าฟ้าวไปไสมาไสเด้ออย่างขี้ไล่ให้ถือจัก10กว่างวดจังก่อนเด้อค่อยค่อยสิไปหน้ามาหลังก็ได้ปู่
อืมก็
หรือที่จำพรรษาอยู่นี่บ่
ก็สิสิบ่ได้อยู่นี่พู้นบ่ให้มันแล้วมันทั่วพู้นดอก
เอาให้มันแล้วพุ่นบ่โอ้เอาให้มันแล้วมันทั่ว
อืม มันแล้วมันทั่วพู้นล่ะค่อยสิได้
ครับ
ว่าใหม่
แต่ว่าผมยังออกจากอาจารย์มามื้อหนึงผมถามหาเพิ่นผมถามหาว่าปู่ฤาษีอยู่ไสว่าซั่นพระเจ้ามันบอกว่าปู่ฤาษีกำลังนั่งดูดวงให้เขาเจ้าอยู่ว่าซั่นว่าบ้าปู่ฤาษีดูดวงพร้อมบ่ว่าซั่น FC สิลังมาวัดก็สิได้อยู่ดีบ่เนาะว่าซั่นดอกผมว่า FC สิลังบึ้นๆมาดูดวงนำปู่ฤาษีโอ้ปู่ฤาษีดูดวงแม่นตัวว่าซั่นเพิ่นว่านี่ล่ะเพิ่นใช่ล่ะเพิ่นย่างอยู่นำมื้อนี่ล่ะเพิ่นย่างไกลไปไกลมาอยู่นี่ ผมถามว่า มีไทบ้านไทซองเพิ่นก็มาดูดวงนำอยู่ผู้เพิ่นดวงบ่ดีหรือเพิ่นกำลังสิไปนอกไปหน้าอีหยังจังซี่นะว่ามาดูดวงนำปู่ปู่ปู่ดูอยู่บ่ดวง
ก็เบิ่งอยู่
เบิ่งเบิ่งอยู่แม่นบ่ปู่
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
คัน FC เฮามาสิเบิ่งไหวบ่ล่ะสิบ่ปากฟ้าวพุ่นบ่ปู่ <laughs> เนาะเออเอา
ก็แล้วแต่เวลาล่ะ
ครับผม
อืม
บัดนี้ จังไดเนาะบัดนี้เนาะจังว่ามื้อนี้บ่มีอิหยังติดไม้ติดมือให้ไปหา FC เฮาบ่ปู่บ่มีตัวเลขตัวเบอร์บ่บ่คิดมักตัวใดบ่ปู่คิดมักตัวใดเป็นพิเศษบ่
อืม ก็ท่าเพิ่นนั่นก่อนให้ไปเบิ่งไปแยงซะก่อนให้ภูมิเพิ่นมาบอกมากล่าวซะก่อนนะมันหัวแต่ออกไปว่าหั้นเนาะ
โอ้ โอ้มันเฮาก็ออกไปเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
เออก็ยังว่านั่นปานใดติบ่
แม่น
อืมโอ้ว่าแล้วว่าเพิ่นเลี้ยงดูดวงนี่คันผมลงคลิปนี้ไป FC รู้จักว่าปู่ดูดวงนี่ลังมาวุ่นๆนี่นี่มาดูดวงนำปู่ดูดวงวันมันตาเห็นว่าซั่นเพิ่นย่างไกลไปไกลมาเพิ่นว่าอยู่นี่
อืม
บ่ได้บ่ได้นั่งฮอดสมาธิเดินจงกรมพุ่นบูปู่
ก็แล้วแต่เวลาล่ะบัดอันนั้นก็เลยเพราะจั่งหนึ่งมันก็บ่สะดวกก็สิได้บอกนั่นล่ะอืม
อืมโอ้ปู่ก็บ่มีเวลาสิได้มาดูให้ซุมื้อดอก
แม่น
แม่นบ่คันผู้ใดสิเข้ามาดูก็นัดก่อนล่วงหน้าจั่งซี้บ่ปู่
แม่น แม่น
อืมอ้าวพ่อพี่น้องผู้ใดอยากเดินทางมา
เทื่อก็ เทื่อก็ป ปฏิบัติอยู่ก็เบิ่งให้บ่ได้
อืมก็ค่าปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่กับเบิ่งให้บ่ได้
แม่น
อ่าคันผู้ใดสิมาก็โทรมาติดต่อทางแอดมินซะก่อนว่าเออว่าปู่ฤาษีว่างบ่ผมก็สิได้มาถามให้ว่าปู่ว่างดูดวงให้เพิ่นบ่มื้อนั้นมื้อนี้ว่างดูดวงให้เพิ่นบ่ว่าซั่น
แม่น อืม อืม
เนาะ
จั่งซั้นแหล้ว
เอาอ่าเมื่อเมื่อใดล่ะฮึว่าแล้วว่างศีลมื้อใดล่ะฮึ
วันพฤหัส
วันพฤหัสมื้อนี้วันที่วันหยังล่ะนี่
วันนี้วันอังคารค่ะ
วันอังคารพุธพฤหัสอีกสองมื้อตัวนี้
เออ วันที่ยี่สิบบ่ยี่สิบ
อืม อืม
เออมันนี้สิบหก
พู้นล่ะ
สิบเจ็ดสิบเก้าประมาณสิบเก้าเนาะ
เก้ายี่สิบพู้นล่ะเดะ
เก้าวันสิวันพระวันที่สิบเก้า
อืมหลังหลังวันพระโดยส่วนมากหลังวันพระเพิ่นก็สิเอามาให้โลดบ่เลขปู่
วันที่ยี่สิบ
แม่นแม่น
อืมโอ้ย จับตาแนมให้ดีๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อถึงสิเป็นเลขปู่เนี่ย ถึงเพิ่นสิบ่ให้เป็นโตตรงๆ แต่ว่าเพิ่นให้เป็นอ่าปัญหา แต่ว่าก็ปัญหาเพิ่นนี่แตกฮอดสามโตคันผู้เอาเป็นก็ถือว่าวาสนาไผมันโลดวันต่อไป
อืม
อืม แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ปู่เพิ่นบอกว่าบ่สามารถสิบอกให้เป็นโตได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ถือศีลถือธรรมคือกันคันบอกเป็นโตแล้วคันบอกเป็นโตไปเนี่ยผิดวินัยฤาษีบ่ฮู้จังไดผมก็บ่จักเด้อบัดฤาษีก็สิมี
มีแนวคารำอยู่หั้นล่ะแม่น
มีวินัยคือกันนั่นตัวเนาะปู่เนาะ
แม่นถือศีลอยู่เนาะคือกันล่ะ
ครับผม อืมเอาจังไดก็พู้นล่ะวันที่ วันที่ยี่สิบอืม
อ่าหลังวันพระวันพระวันที่สิบเก้าเราก็ต้องมายี่สิบ
วันพระ มายี่สิบวันพระวันที่สิบเก้าเนาะ
เอาต้องมาหลังวันพระ
เราก็จะมา ยี่สิบวันที่ยี่สิบอยู่บ่ล่ะปู่มาสิได้พ้อปู่บ่ล่ะมันสิได้ไปธุระทางไหนบ่
พ้อ พ้ออยู่ดอกบ่ได้ไปไสดอก
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดลังเอาเอาแน่ๆเอายี่สิบเอ็ดโลดพู้นน่ะเนาะปู่เนาะ
นำอยู่ เอาเอา21กันเนาะ
เออยี่สิบเอ็ดยี่เอายี่สิบเอ็ดซะ
อืม
อืมยี่สิบเอ็ดพู้นล่ะค่อยสิมารบกวนปู่อีกทีหนึ่ง หลังจากบัดนี้ก็ไหวพรให้ FC เฮาแหน่ผู้โชคดีมีชัยเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำก็ได้ปู่อ่าเพิ่นอยากเฮ็ดอ่าอิหยังหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมนำอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีอ่าบอกก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อฤาษีเพิ่นอยู่ที่อ่าสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีอ่าตำบลจอมศรีอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี เพิ่นเพิ่นอ่า มาอยู่นี่วันเสาร์เพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสั่งอาจารย์อยู่ที่วัดป่านี่คืออาจารย์วัดป่าล่ะเป็นเพิ่นรู้จักกันนะตั้งแต่สมัยไปเดินธุดงค์ธุดงค์อยู่ทั้งผู้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักกัน เพิ่นก็เลยอ่ามาซอยกันอ่ามาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างอืมอยากให้อ่าศาลาปฏิบัติธรรมอาจารย์วัดป่านี่อืมแล้วทั่วโลกดี ฉะนั้นแล้วอ่าแอดก็สิได้ลงหมายเลขโทรไว้นะครับ ผู้ใด อยากร่วมอนุโมทนาบุญพระป้ากองระบาดน้ำเพิ่นอ่าอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างอ่าน้ำเพิ่นจังสีเนาะครับเนาะจังใดก็โทรติดต่อมาได้นะครับ
อืม
หรือว่าผู้ใดอยากดูดวง หรือว่าผู้ใดอยากอ่าเข้ามาถามปัญหาชีวิตอีหยังกับปู่ฤาษีนะครับก็โทรมาหาแอดก่อนอ่าว่าเพิ่นว่างมื้อใดจังใดนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเข้ามาคันว่างแล้วได้มื้อว่างก็ค่อยเข้ามา หาเพิ่นมาสอบมาถามเพิ่นเบิ่งว่าเปลี่ยนจังใดอืมอ่ะบัดนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้บัดนี้ครับ ผม
อยู่ดีมีแรงเด้อ
อ่ะครับผมอ่ะขอบคุณผู้หลาย ๆ ครับผม
อยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีแรง